สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเกี่ยวกับฉิ่งนะคะ ฉิ่งจะมี2แบบที่ถืออยู่เราจะเรียกว่าฉิ่งลงหินนะคะ ใช้ในงานขับเสภาหรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับ เน้นเรื่องเสียง เป็น พวกกลองคณะกลองยาวนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดู อันนี้คือฉิ่งที่ลงหินนะคะ เสียงจะก้องแล้วก็ดัง ทีนี้เรามาดูฉิ่งอีกประเภทหนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่าฉิ่งทองเหลืองธรรมดา ลองมาฟังเสียงดู จะไม่เน้นเสียงนะคะ อันนี้จะเป็นเด็กเล่นทั่วๆไปนะคะ สนใจสั่งซื้อฉิ่งฉับกลับมงทุกประเภท ติดต่อได้ที่ 085-1224104 นะคะ ขอบคุณค่ะ